ให้เสียงภาษาไทยโดย My name's Pet My name is พงศธร ต่อให้หนักหนาเท่าไรเหนื่อยนักสักเพียงใดก็หา
Shut up!
สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเดียมไบคาร์บอเนตเอ้ยเอาใหม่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  สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเดียมไบคาร์บอเนตเอ้ยเอาใหม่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  สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้ก็ได้ชมเสือสมิงตอนจบไปเมื่อวานนี้ ผมก็ได้ดูตั้งแต่ต้นนะฮะจนจบเลย อึ้งเลยฮะ คือต้องผมอึ้งตั้งแต่ไอเสือแล้วฮะ ไอตัวเสือนะครับ ที่กราฟิกแม่งกากมากอะฮะ เรื้อนเลยฮะ คือตั้งแต่ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่จนกระทั่งมีแล้ว กล้องมันเหมือนจะกล้องขยับ เสือก็เลย ดูเหมือนว่าเสือมันจะ moonwalk ด้วย โอ้โห แม่งสมองมีไว้คั่นหูหรือเปล่านะฮะ คือแล้วต่อมาก็มีเรื่องของว่าตอนก่อนจบก็มีฉาก เผาเนี่ยฮะฉากเผาสดเนี่ย ความจริงแล้วผมก็ ไม่ว่าหรอก เพราะว่าคุณต้องการความเสมือนจริง อย่าไปว่าเลยฮะ คุณต้องการความเสมือนจริงจากความจริงแล้วคุณ ก็น่าจะเอาเป็นการใช้กราฟิกมาตัดต่อแทนนะฮะ เพราะว่าผมว่าคุณน่าจะเก่งเหมือนกันนะ เห็นกราฟิกตอนเสือนะ <laughs> ทำเสือ moonwalk ได้ด้วยอ่ะ ว้า โอ้โห สุดยอด ทำเสือ moonwalk ได้ แล้วมาถึงตอนจบฮะ ดูเหมือนว่า ละครเรื่องเสือสมิงจะเป็นละครที่ต้นทุนเริ่มต่ำลงแล้วฮะ เพราะว่า ฉากจบเนี่ย มันไม่ใช่ฉากจบหรอก ในตัวตอนจบเนี่ย มันจะมีฉากหนึ่งที่ถ้ำถล่มลงมานะฮะ ผมเห็น ผมบอกเลยว่า ชัดเลย ฝุ่นที่ตกลงมาจาก เพดานนี่มันเป็นแป้ง โอ้โห แม่งสมองมี สมองปลาทองหรือเอาสมองไว้ไว้ไหนฮะเนี่ย โอ้โห ฉลาดมาก มีสมองกันเปล่าครับทุกคน สงสัยจะมีนะ ก็แต่ก็ยังว่า ถ้าหินในละครเนี่ยจะเป็นโฟมนะ นี่ผมรับได้นะเนี่ย ถ้าหินในละครเป็นโฟมหมดผมรับได้นะฮะ ทำได้เสมือนจริงมากเพียงแต่ว่ามันเป็น <laughs> เพียงแต่ว่าฝุ่นที่ตกลงมามันไม่ค่อยเสมือนจริงเท่าไหร่มันใช้แป้งแล้วพอถึงตอนจบ50ปีผ่านไป มีการพูดถึง ตำนานกรอบทอง ตำนานสารคดีกรอบทองด้วยฮะ National Geographic ครับโอ้โหสุดยอด แล้วพอตอนจบนะฮะผมได้ดู ก็เนี่ยฮะมีคนออกไป โดนฆ่าตายแล้วดาบกับหน้ากากทองก็ค่อยๆเปล่งแสงแล้วก็มีเสือขึ้นมา แล้วก็เขียนว่าจบบริบูรณ์เฮ้ยสัตว์นี่กูถามมึงจริงๆเว้ย สมองมึงมีแค่นี้เหรอทำไมมึงทำตอนจบได้เหี้ยขนาดนี้ มึงทำตอนจบได้แบบนี้เลยเหรอ มึงเขียนว่าจบบริบูรณ์แสดงว่าจะจบภาคนี้แล้วใช่ไหม เมื่อถ้ามึงบอกว่าจบภาคนี้มึงก็ทำตอนจบให้อย่าห้วนขอให้จบแบบชัดเจน ผมว่ามันห้วนเกินไป อย่าบอกนะว่าคุณจะทำภาค2อ่ะ ถ้าคุณทำภาค2นี่ผม ยอมกราบคุณเลยฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆ อย่าบอกนะว่าคุณกำลังจะทำภาค2นะฮะ ทำไมตอนจบมันห้วนซะขนาดนั้นนะฮะ เอาละครับก็อย่าว่ากันเลยฮะอย่าถือสาผมเลยนะครับ ผมก็แค่คนอยากพูดเฉยๆครับแค่นี้นะครับ รักนะจุบุจุบุ อ้ออีกอย่างลืมไป เมื่อคืนน่ะตอนจบเนี่ย รู้สึกว่า เสือมันจะไม่มีเงานะ แม่งสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูจริงๆวะฮะ มึงมีสมองไว้ทำอะไรฮะ มึงมีสมองไว้ตัดกราฟิกเสือให้ moonwalk ได้ ไม่ใช้กราฟิกแต่ใช้การเผาใช้ไฟจริงๆ ใช้แป้งแทนฝุ่นที่ตกลงมาจากการที่ถ้ำถล่ม มึงเป็นแบบนี้เหรอฮะ สมองมีแค่นี้เหรอจริงๆเหรอครับ แต่ก็อย่างว่าฮะ ถ้าบริษัทดีกว่านี้คงจะทำดีกว่ากัน ได้ดีกว่านี้ฮะ ตกลงวันๆเอาแต่ทำอะไรแล้วฮะ ผมรอคำตอบจากคุณอยู่ กรุณาอย่าด่ากันเลยนะครับ ถ้าสมองคุณมี กรุณาบอกก่อน ว่าคุณ ทำได้แย่มาก ตั้งแต่ต้นจนจบ นี่คือข้อปรับปรุงของคุณ ขนาดนาเนีย หรือคิงคองรู้สึกจะไปอ่านในคลิปของพี่ออยนะฮะ บอกเลยครับว่า มันยังดีกว่ามึงเลยฮะ คือแม่งมึงไม่มีสมองหรือมีสมองแต่เท่าปลาทองอะ เอาละแค่นี้จริงๆแล้วนะอย่าว่ากันเลยนะครับอย่าด่านะฮะผมแค่คนที่อยากจะพูดนะครับ รักนะ จุบุจุบุ